แต่เราก็มีเรื่องเยาะเย้ยมันว่าที่พูดมานะไม่เคหรอกนะมีกว่านั้นนะวันนี้เรามาพูด <laughs> ในหัวข้อ อกแตกแน่ถ้านานไปโอ้โหแบบเดาเลยนะเดา ผมจะลองประมวลภาพมาทั้งหมดเลยนะสุดท้ายนี่ มาหน้าขาวจะอกแตกเพราะอะไรนะ <laughs> จะลองดูนะเหมือนกับการย่อเหตุการณ์มาภายใน12 นาทีนะ เดิมเนี่ยไปดูคลิปเดิมนะคลิปเมื่อกี้แหละที่ออกไปนะที่บอกว่าน้องหายเพราะอะไรนะก็คือคลิปเกิดเพราะเงินนะ จบเพราะเงินอะไรเนาะทำนั้นนี่11 12 นาทีของเขานั่นแหละนะ แต่มันได้มา2 อันเลย นั่นคือแนวทางเรื่องคดีทีนี้มาแนวทางเรื่องเงินเขาบอกว่า คนนี่งกเงินนะถ้าออกมาถอยออกมาหน่อย ก็จะรู้ว่าตัวเองนี่เกิดความมันเกิดจากความโลภนี่คือเขาพูดว่าชัยพลนี่เกิดจากความโลภ จริงหรือไม่จริงไม่วิเคราะห์นะตัวนี้ เรามาวิเคราะห์อย่างนี้ดีกว่า หนึ่งไอ้แป้งเนี่ยพูดเมื่อไหร่เนี่ยมองแต่เรื่องเงินนะ มองแต่เรื่องเขารับบริจาคยังไงอะไรเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าเขาโง่ เขาไม่เก่ง คือไม่เก่งเหมือนตัวเองนะชัยพลไม่เก่ง ผมก็เลยมีคลิปนี้ออกมาว่านานไปดิอกแตกแน่นะอกแตกแน่นะถ้านานไป แต่ก่อนสูสีไหมสูสีครับแต่ก่อนในการเป็นอยู่ชัยพลเรียนจบแค่ม.6 ใช่ไหมกศน.ด้วย ไปทำงานรับจ้าง กับเมียมาแล้วมาอยู่บ้าน ส่วนนายคนนี้เนี่ยก็ เรียนจบปริญญาตรี <laughs> เขาก็บอกว่าบริหารการศึกษานะ ไปทำงานบริษัทนั้นบริษัทนี้เป็นหัวหน้าก็เยอะแยะนะทำธุรกิจตั้งบริษัทมีเยอะแต่ผลสุดท้ายก็ไม่มีใครได้ไปไหนหรอกกลับมาบ้านเหมือนเดิมกลับมาอยู่ในที่ดินของรัฐเหมือนเดิม แต่ชัยพลนี่ผมเคยบอกแล้วนะ เขา ก็พอมีดีของเขาอยู่ หนึ่งได้ซื้อที่ที่ปลูกพญานาคใช่ไหม150,000แล้วจะบอกว่านั่นคือตอบแทนอะไรก็ซื้อนั่นแหละนะ <laughs> มันผ่านไปแล้วบอกซื้อก็ได้พวกนั้นไม่รู้กลัวอะไรเป็นผมก็บอกว่าซื้อ มันจะได้จริงใจว่าเราซื้อไง เราไม่รู้ว่าซื้อไม่ได้ไงเรายึดว่ามันซื้อได้เนี่ยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรทนายพาสู้อีกก็สู้ไปเถอะ ทีนี้ ที่ดิน150,000บ้านแม้จะไม่มุงหลังคาหมดเป็นแสนนะโอ้เสาไม้แบบดี <laughs> ใช่ไหม แม้จะไม่มีฝาบ้านแต่ยกโครงมุงหลังคานี่หมดเป็นแสน รถอีกคันหนึ่งน้อยๆเนี่ยชัยพลมี300,000 หันไปแป้งสิมันอยู่เถียงหน้าพ่อมันหรือเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรนะเห็นไหมเนี่ยเริ่มเหลื่อมๆกันแล้วว่าชัยพลมีมากกว่าแต่มันก็พ่นอย่างนั้นแหละโอ้เล่นการพนันไม่มีแม้แต่ฝาบ้านแล้วมันมีบ้านตัวเองไหมหรือมันอยู่กับตาชาญ เนี่ย เริ่มแล้วนะเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นสองสตาร์ทของสองคู่ ใครแพ้อกแตก <laughs> เนี่ย พอมาเจอคดีนี้ มันข่มเขาด้วยว่าหากินกับความตายของหลานกูนะหลานซึ่งมันไม่เคยร้องไห้ให้เขาเลย เป็นหลานมัน เขาก็เป็นหลานของคน คนนี้เหมือนกัน แล้วเขาเป็นไรเขาร้องไห้บ่อยคิดถึงหลานเขาก็ร้องไห้ไปเห็นหลานตายเขาก็ร้องไห้แต่เขาเป็นไงคนนี้ ทราบข่าวว่าหลานเสียชีวิตแม่งไร รับบริจาคทิ้งหลังทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอาไม่ขึ้นไปเลยเห็นรองเท้าแล้วเห็นไหมมันต่างกันไหม <laughs> ต่างกันไหมเอาอยากถามหน่อยแล้วเขาจะชาวบ้านเขาจะสงสารใคร ก็ปรากฏว่าคนสงสารชัยพลเยอะแยะ พอบอกว่าชัยพลเนี่ยเป็นคนทำผิด ไม่ได้เกิดจากการตายสงสารเกิดจากการที่บอกว่าทำผิดนั่นคือเขาคิดว่าถูกใส่ร้ายเขาก็สงสาร นั่นคือภาคสองนะภาคที่กำลังเหลื่อมๆกันละ แปลว่าเงินมันก็มาสองทางนั่นแหละฝ่ายที่ตั้งใจจะเอาเปิดรับบริจาค ไลฟ์สดเลยตั้งแต่ยังไม่เห็นศพน้องเนี่ย ไม่เห็นจะได้เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่ก็ทำก่อนไง คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่เปิดรับบริจาค ชัยพลยังไม่เปิดรับบริจาค แต่คนเอามาให้มันธรรมดาคนสงสารก็เอามาธรรมดาเอามาให้ เพราะสงสารมันต่อด้วยอะไรเมตตา สงสารแล้วก็เมตตา ใช่ไหมตอนสงสารก็คือจิตที่ยังไม่ได้สัมผัสนี่สงสารไอ้นี่จังพอไปสัมผัสโอ้ยกูเมตตามึงจังกูผูกแขนสักพันสิเห็นไหมเขาก็ได้เงินนะส่วนคนอื่นจะโอนให้ไม่โอนให้แต่แน่ๆชัยพลไม่เปิดรับบริจาคว่าตัวเองเนี่ย เอามาช่วยผมหน่อยนี่ไม่ได้เปิดรับ เพียงแต่คนให้ธรรมดาครับคนให้ไม่ได้เปิดนี่เอาก็ไม่ได้เสียหายหรอกนะที่เปิดรับบริจาคที่ทะเลาะกันกับพวกนั้นมันเป็นเรื่องเปิดรับบริจาคที่ทำพญานาคทำอะไรหรือเทลานวัดมันเป็นคนละเรื่องไม่ใช่คือบริจาคไม่เข้าตัวเอง แต่เป็นบริจาคเพื่อทำเอาเงินนั้นไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของเขาแน่นอน ส่วนมันจะมาเป็นของเขาตัวนี้เดี๋ยวค่อยฟังไปนะ ยกสองผ่านไปนะ ยกสองผ่านไป ก้าวมายกสามเลยทีนี้ ยกสามนี่ โอ้โหคนพูดนะมึงประมาณสบประมาทเขาว่า มึงที่ดังได้ มีนั่นมีนี่ได้ก็เพราะว่ากกอก กกอก กกอกกับหลานกูนะ เนี่ยคนนี้พูด คนนั้นโอ้โหเขาไล่หนีจากกกอกเพราะอะไรเขาไม่ได้ไล่หนีหรอกแต่เขาจะทุบพญานาคแต่ต้องเอาหนี มาอยู่ที่8 ไร่ใกล้เขาเลี้ยงสันเหมือนมันว่าก็ได้เนาะ ปลาว่าอะไร คนเป็นอะไรครับสงสารเหมือนเดิมเพราะถูกเขาไล่นะคนสงสารอาจจะน้อยลงเพราะพวกอื่นเขาบอกว่าตาสว่างแล้วนะไม่รู้ว่าไฟมาใส่ตาหรือเปล่านะ แต่คนสงสารอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยสงสารไม่เคยสงสารเท่าไหร่นี่คือทนายอุทัย <laughs> เกิดสงสารขึ้นมาแล้วสงสารบวกอะไรครับเมตตา บวกเมตตามาฉันช่วยเธอนะไอ้นี่ไอ้นั่นมีคนช่วยปลองปองแปงเยอะแยะเหมือนเดิม ยกสามผ่านไป กกอก เขาย้ายหนีหมดแล้ว ไอ้นั่นกอดกกอกไว้รอแต่ก็ ส่งปากมาที่จำปาดงว่าต้องทำมาหากินกับชัยพล ทีนี้เขาไปแล้วก็ต้องทำมาหากินกับเขาต้องมาด่าเขาทุกวันอีก เขามาแล้วนะเขามาเขาบวกอะไรคนสงสารโอ้โหย้ายพญานาคทั้งเหนื่อยทั้งอะไร หมดเงินหมดทองไม่รู้ใครช่วยจริงไม่ช่วยจริงไม่รู้แต่หมดเยอะเหนื่อยก็เหนื่อยคนธรรมดาทำไม่ได้เนี่ยเขาสงสารแล้วเมตตาที่จะช่วยเหลือทีนี้มันเริ่มมาแล้วแต่ชัยพลยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปิดรับบริจาคเหมือนเดิมนะเขายืนมานานแล้วผมดูมานานแล้วหรือใครจะเถียงผม เขาเคยเปิดรับบริจาคช่วยผมหน่อยนะผมถูกใส่ร้ายมีไหมไม่มีมาถึงนี่ช่วยผมหน่อยผมจะสร้างพญานาคมีไหม ไม่มี คืออะไรช่วยซื้อกาแฟผมหน่อย <laughs> ผมไม่มีสร้างพญานาคไม่ใช่เปิดรับบริจาค เห็นไหมเขาก็ยังเหมือนเดิมยังคงสภาพเดิม แต่แป้งอยู่นู่นไงอะไรโอ้กกอกเขาหนีหมดแล้วเหลือแต่ตำนานทำไงจะมีเงินใช้งวดรถโอ้โหด่ามาถึงจำปาดง ด่าจำปาดงทุกวันเลยวันละ3 คลิป <laughs> เพราะอะไรหาเงินเข้างวดรถ3 คลิปก็ได้ 5-6 หมื่นด้วยนะ <laughs> นี่แหละ ทีนี้ทำไมชื่อคลิปว่าอกแตกตายแน่ถ้านานไป เริ่มนานขึ้นเนี่ยแม้มันจะขู่ทุกวันว่าโอ้โห ชัยพลทำอะไรไม่เป็นหรอก นะโง่ ทำอะไรไม่เคยสำเร็จหรอก โอ้ดูครับทุกวันทุกเดือนผ่านไปชัยพลจะมีงานขึ้นทุกวันจำปาดงมีของขึ้นทุกวันเลยนะเนี่ยวันนี้ก็ เมื่อวานนี้เลยวัดที่ทำส้วมเลย <laughs> ผมว่าจะโทรไปบอกอยู่ แสดงว่าคนช่างทั้งนั้น ทั้งหมดเลยนี่ไม่รู้วิธีทำเนาะ ถ้าทำเอาฉากนะทำเอาฉากนี่เมื่อวานนี้เดี๋ยวย้ายมา15 เซน80 เซน แค่ดึงเฉลียงแค่นั้นนะถ้าเฉลียงสองข้างเท่ากันนี่ได้ฉากเลย ดึงหลักเฉลียงหลักมันมี4หลักใช่ไหม1 2 3 4เนี่ยพอเราดึงหลักที่1ไปใส่หลักที่3หลักที่2ไปใส่หลักที่4เนี่ยถ้าเชือกมันเท่ากัน มันจะได้ฉาก <laughs> ผม ว่าย้ายอยู่นั่นแหละไม่เสร็จได้ทีเพราะว่ามันทำฉากไม่ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งเอากระเบื้องมาใส่เชือกก็จะรู้ว่ามันได้ฉากไหม แต่ก็ต้องดึงเฉลียงอยู่ดีเพราะมันจะ คือบางอันมันจะยาวกว่ากันเนี่ยโอ้ไม่รู้ช่างเนี่ยทนายเป็นช่าง แต่ ตัวนี้เนี่ยถ้านานไปคืออะไร ชัยพลเนี่ยจะเกิดความเมตตาจากคนคำว่าสงสารมันบอกนะชัยพลเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วใครจะไปสงสารรวยก็รวยมีรถหลายคันเขาไม่สงสารแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาเมตตา แล้วยังเหมือนเดิมไหมเงินมันมาจากความเมตตานะมันไม่เกิดมาจากความสงสารนะ เมตตาถึงให้ไง <laughs> สงสารก็คือสงสาร มันก็เลยเพิ่มขึ้นทุกวัน3 ปีผ่านไป สิ้นปีมาถ้าปะเหมาะเคาะดีนะ ศาลยกฟ้องเนี่ยชัยพลดังกว่านี้ โอ้ 2-3 เท่าตัว ทีนี้ความเมตตาจะหลั่งไหลมาเยอะขนาดไหนแป้งนี่รับรองนะอีก3 ปีข้างหน้านี่อกแตกตายแน่ถ้าไม่ทำใจนะถ้าไม่ทำจิตใจให้รู้ว่า เหมือนที่พูดในคลิปนี้แหละไปฟังก็พูดเลยเนี่ยเกิดเพราะเงินตายคนเขาบอกว่าถ้าเราถอยมาเราจะรู้ว่า ปัญหาเราเกิดที่ความโลภ <laughs> แล้วก็อะไรเขาไล่ไปนะทางพระ เหมือนกัน เกิดจากการอิจฉามากกว่านะถ้าเห็นเขารวย บอกว่าเขาทำไม่ได้บริษัทเขาก็โอเคนะ อะไรที่บอกว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้หมดละอีกหน่อยเนี่ยเขาทำองค์ปู่สำเร็จแล้วมีคนไปว่าเยอะแยะนี่ถ้ามารแป้งเนี่ยไม่ปรับสภาพจิตใจไม่ปรับแนวความคิดนะ คือลดหย่อนความอิจฉาลงเนี่ยจะอกแตกตายนะ แล้วถ้าย้ายฝั่งเฮ้ยเคยบอกกันแล้วว่าอย่าย้ายมา นายก็บอกว่าอย่าย้ายจากฝั่งกินหญ้าไปนะไม่ได้นะแล้วเนี่ยเหมือนกันเขาก็บอกเหมือนกันท่านั้นบอกว่าอย่าย้ายมานะ <laughs> ฟังเขาหน่อยนะอย่าไปคิดว่าจะน้ำจะบรรจบกันเพราะอะไร น้ำขี้ไม่อยู่กันเนาะน้ำฝนนะ <laughs> มันไม่อยู่กับน้ำประปาน้ำบาดาลดีกว่ามันไม่ค่อยอยู่ด้วยกันมันอยู่กับน้ำฝนน้ำขี้มันไหลกันมานะ คิดอย่างนี้ก็แล้วกันใครเป็นใครก็ พูดกันเอาเอง เนี่ย อันนี้นี่เหมือนกับเตือนนะถ้ายังไม่ลดละความอิจฉาริษยาจะอกแตกตายนะถ้าชัยพล ลดน้อยถอยลงเรื่องความเมตตานี่ อาจจะมี แต่ก็ยังมี แต่เมื่อไรเนี่ยถ้าคดีพลิกขึ้นมานะ ไอ้ที่จริงสิ่งที่บอกว่ายังมีนะจะเพิ่มทวีคูณนะอันนี้แหละมันจะมากดหัวใจแป้งนะโอเคครับวันนี้พูดไปพอได้เยาะเย้ยกันถากถางกันไป